ปัญหาในโซเชียลด่ากันอะไรแบบนี้มันต้องรู้อะไรบ้าง
คือเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ย
อืม
มันก็เป็นกฎหมายหนึ่งที่มีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
คือทุกอย่างมันเป็นหมิ่นประมาทหมดอะ
อืมอืม
คือถ้าเอาเบื้องต้นดูเบื้องต้นนะครับว่าจะเป็นหมิ่นประมาทหรือเปล่า
ครับ
คือระบุตัวตนได้ ระบุตัวตนคนโดนด่าได้ และการด่านั้นทำให้เสื่อมเสียแบบเป็นข้อเท็จจริง
อืม
ระบุตัวตนได้เนี่ยมีหลายคนเข้าใจผิด สมมุติผมบอกว่ายูทูบเบอร์ภาษีชื่อดังตัวย่อนอหนู
อืม
บางคนคิดว่าพูดแบบนี้มันรอดแต่คือถ้าเราไปถามคน10คน
อืม
แล้วสมมติมีสัก 7-8 คนรู้ว่าหมายถึงใครคือไม่ใช่ว่าใช้อะไรแบบนี้มันจะรอดเสมอไป
อืม อืม
การระบุตัวตนได้เนี่ยมันเลยเข้าค่อนข้างง่าย
อืม
อีกอันนึงก็คือทำให้เกิดความเสื่อมเสีย สมมุติว่าด่าไอสัตว์อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
การด่าไอสัตว์อย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เกิดความเสื่อมเสีย
อ่า
อย่างนั้น เพราะว่าคนที่โดนด่าไม่ได้เป็นสัตว์อยู่แล้ว
อ่าโอเค
มันไม่ได้เกิดความเสื่อมเสียในทางแฟกต์
อืม
แต่ถ้าด่าว่าขี้เกียจอ่ะอันเนี้ย
อ่า
โดนละ
โอเค
ซึ่งการด่าอะไรที่มันระบุตัวตนได้ และเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยมันง่ายมากเลยนะที่จะ trigger ที่จะเข้าอะไรแบบนี้
โอเค
สมมติแค่บอกว่าคุณทำงานไม่ดีอ่ะจบแล้ว
อืมเพราะ
คุณ
ไม่รู้
ใช่ อันเนี้ยก็คือกฎการเข้าหมิ่นประมาทซึ่งมันง่ายมาก
อ่า
มันค่อนข้างง่ายเกินไป
อ่า
มันเลยทำให้คดีหมิ่นประมาทล้นศาล